ต้นน้ำทำอะไรครับ
ขนต้นไม้
ขนต้นไม้ไปฝากย่า
ย่าที่สระบุรี
เฮ้ย <laughs> เอาไปฝากย่าเพื่อไปฝากย่าไว้ประมาณหกสิบวันในระหว่างที่เรารอปัจจัยในการซื้อที่ดินเพื่อปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เอ้า
ใช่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 
<laughs> ช่วยขนนะลูก เดี๋ยวเราจะไปฝากย่าดูแลก่อนในระหว่างนี้ โอเคได้นับไหมว่ากี่ต้นเนี่ย
เอ้าถือ
สำหรับตอนนี้เราก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ถึงบ้านย่าแล้วอ่ะช่วยกันขนครับลูก เอาต้นนี้ไปก่อนถือไปสองทีละต้นเอานี้
ขนมาหมดได้ไง
ฮะ
แล้วขนมาคนเดียว
ฝากย่าไว้กี่วันหกร้อยวันเมื่อกี้พูดผิด
หกร้อยสามสิบห้าวัน
เท่ากับกี่ปี
ไม่รู้
<laughs> เอาฝากย่าดูแลไว้หกร้อยวัน อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ฝากให้คุณย่าดูแลก่อน ต้นน้ำ ไปไหนกัน โอเค ในที่สุดเราก็ขนขึ้นมาสำเร็จนะครับ
หิว
เหนื่อยไหมต้นน้ำ
หิว
<laughs> มีอะไรจะฝากไหม
หิว
หิวฝนเหนื่อยมากหิว
หิว
ฝากย่าดูแลไว้ก่อนนะครับ
หิว
เอาบ๊ายบายก่อนกดไลค์ก่อน
บาย
หิว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้นน้ำด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
หิว
ว่าเราไม่ต้องเอาคลิปนี้ลงเถอะว่าเราอย่าเอาคลิปนี้ลงเถอะ
โอเค
อย่าเอาคลิปนี้เลยดีกว่านะ
ไปแล้ว